นายกเทศมนตรีเมืองน่านไหว้เจ้าเทศกาลตรุษจีน เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ศาลเจ้าบุงเทากง เป็นวันไหว้เจ้าเนื่องในเทศกาลตรุษจีน นายสุรพล เธียรสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน ได้นำครอบครัวและประชาชนชาวน่าน ไปทำพิธีไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าบุงเทากง ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีประชาชนเชื้อสายจีน ได้นำเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้สักการะเจ้าเทพเจ้าตามความเชื่อพร้อมขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองน่าน ขอพรให้ชาวน่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ปีชง เทพเจ้าแห่งฟ้า
มีสุขภาพพลานามัยที่ดีปราศจากภัยพิบัติต่างๆทั้งอัคคีภัยและอุทกภัยให้ผ่านพ้นไป
ผม นายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศมนตรีเมืองน่าน
นายกเทศมนตรีเมืองน่านกล่าวว่า ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษ ที่ศาลเจ้าบุงเทากงมีอายุครบ 121 ปี มีการจัดการเฉลิมฉลองครบรอบเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชาวไทยเชื้อสายจีนมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอาศัยพึ่งบารมีพระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่ที่จังหวัดน่าน เป็นเวลานาน 150 ปี ทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงร่วมกันพัฒนาบ้านเมือง โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่ พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ตรุษจีนทุกปีชาวไทยเชื้อสายจีนได้มาพบปะกันที่ศาลเจ้าแห่งนี้ ถือเป็นหลักการในการดำรงประเพณีที่ดีงามนี้ไว้ และในปี 2568 ปีหน้านี้ เทศบาลเมืองน่านจะขอทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน ให้บรรจุเทศกาลตรุษจีนเป็นประเพณีหนึ่งของจังหวัดน่าน ทางเทศบาลเมืองน่านจะได้จัดงานร่วมด้วยกับทางศาลเจ้าและสมาคมพ่อค้าน่าน อย่างไรก็ตามช่วงเทศกาลตรุษจีน พี่น้องชาวจีนไทยที่มีเชื้อสายจีน การจุดธูปเทียนไหว้เจ้าจึงขอให้ช่วยกันระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นอาคารไม้เก่าแก่ แม้บางแห่งจะใช้การจุดธูปเทียนด้วยระบบไฟฟ้า ก็ขอให้ช่วยกันตรวจเช็คระบบสายไฟให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างปลอดภัยด้วย
เป็น ปีที่ 121 นะครับของศาลเจ้าปุงเถ่ากงนะครับปีนี้คนไทยเชื้อสายจีนนะครับตั้งแต่รุ่นแรกที่บุกเบิกมานะครับ ได้ มีลูกมีหลานแตกลูกแตกหลานเข้ามาแล้วก็ช่วยเศรษฐกิจ ในเขตเทศบาลเมืองน่านในเขตจังหวัดน่าน ซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดน่าน แต่สิ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนมีความภาคภูมิใจคือการได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ได้มาอยู่ในจังหวัดน่าน ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบ้านเมือง สิ่งที่พวกเราทำก็คือการที่จะยังคงดำรงอยู่เป็นคนที่ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของพระเจ้าอยู่หัว
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์